สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto To The Moon กับผม Tony วันนี้มีข่าวใหญ่จากฝั่งสถาบันคริปโตที่กำลังถูกจับตามองไปทั่วโลกการเงิน เมื่อ Ripple ประกาศเดินเกมสำคัญนำ RLUSD ซึ่งเป็น Stablecoin ที่อิงดอลลาร์สหรัฐ และอยู่ภายใต้การกำกับดูแล ขยายการใช้งานเข้าสู่ Ethereum Layer สอง อย่างเป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็น Optimism, Base, Ink และ Unichain พร้อมเชื่อมต่อข้ามเชนผ่านเทคโนโลยีของ Wormhole ซึ่งอาจทำให้ RLUSD กลายเป็น Stablecoin ภายใต้การกำกับดูแลของสหรัฐ ที่เปิดให้ใช้งานบน Ethereum แอล ทู อย่างเต็มรูปแบบ คำถามสำคัญคือ นี่เป็นเพียงการขยายเครือข่ายตามปกติ หรือกำลังเป็นจุดเปลี่ยนของเกม Stablecoin ระดับสถาบัน และบทบาทของ XRP จะเปลี่ยนไปอย่างไรในโลก DeFi แบบ Multichain วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกมิติ ตั้งแต่โครงสร้างเทคโนโลยี เหตุผลเชิงกลยุทธ์ ไปจนถึงผลกระทบต่ออุตสาหกรรมคริปโตในระยะกลางถึงยาว ไปติดตามพร้อมกันครับ ตอนที่ หนึ่ง RLUSD คืออะไร และทำไม Ripple ถึงเดินหมากนี้ ก่อนจะไปดูผลกระทบในภาพใหญ่ เราต้องเริ่มจากคำถามพื้นฐานที่สุดก่อนครับว่า RLUSD คืออะไร และแตกต่างจาก Stablecoin อื่นอย่างไร RLUSD หรือ Ripple U S D คือ Stablecoin ที่อิงมูลค่ากับดอลลาร์สหรัฐแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ออกแบบมาเพื่อใช้งานในระดับสถาบันการเงินเป็นหลัก ไม่ใช่ Stablecoin สาย DeFi ที่เกิดมาเพื่อเก็งกำไร หรือฟาร์มผลตอบแทนระยะสั้น หัวใจสำคัญของ RLUSD มีอยู่ สาม เรื่องหลัก เรื่องแรกคือการกำกับดูแล regulation Ripple วางตำแหน่ง RLUSD ให้เป็น Stablecoin ที่อยู่ภายใต้กรอบกำกับดูแลของสหรัฐ โดยเฉพาะการขออนุมัติจากหน่วยงานอย่าง New York Department of Financial Service หรือ N Y D F S ซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่เข้มงวดที่สุดในโลกการเงิน พูดง่ายๆ คือ RLUSD ถูกออกแบบมาให้ธนาคาร บริษัทการเงิน และสถาบันขนาดใหญ่ สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเสี่ยงด้านกฎหมาย เรื่องที่ สอง คือโครงสร้างเงินค้ำประกัน RLUSD อ้างอิงด้วยเงินสด และสินทรัพย์เทียบเท่าเงินสดระยะสั้น ไม่ใช่โครงสร้างซับซ้อนแบบ Algorithmic Stablecoin ซึ่ง Ripple ต้องการสร้างความเชื่อมั่นว่า หนึ่ง RLUSD สามารถแลกกลับเป็น หนึ่ง ดอลลาร์ได้จริง และเรื่องที่ สาม คือ การออกแบบมาเพื่อการชำระเงินข้ามประเทศ นี่คือจุดที่ RLUSD แตกต่างจาก U S D T หรือ U S D C อย่างชัดเจน Ripple มีฐานลูกค้าเดิมคือ ธนาคาร ผู้บริการชำระเงิน และบริษัทโอนเงินข้ามประเทศ RLUSD จึงออกแบบให้ทำงานร่วมกับโครงสร้างเหล่านี้ได้ทันที โดยเฉพาะเมื่อเชื่อมกับ X R P L หรือ X R P L ทีนี้คำถามคือ ถ้า Ripple มี X R P L ของตัวเองอยู่แล้ว ทำไมต้องขยาย RLUSD ไปยัง Ethereum Layer สอง คำตอบคือคำเดียวครับ สภาพคล่อง โลก DeFi ในปัจจุบัน สภาพคล่องส่วนใหญ่ยังคงกระจุกตัวอยู่บน Ethereum และยิ่งกระจายไปบน Layer สอง อย่าง Optimism และ Base มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้า RLUSD อยู่แค่ในระบบของ X R P L มันจะเป็น Stablecoin ที่ดีมาก แต่จะเป็น Stablecoin ที่อยู่นอกสนามหลักของ DeFi การบุกเข้าสู่ Ethereum แอล สอง จึงไม่ใช่เรื่องเทคนิคอย่างเดียว แต่เป็นกลยุทธ์เชิงภูมิรัฐศาสตร์ทางการเงินของโลกคริปโต Ripple กำลังบอกตลาดว่า RLUSD ไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งกับ U S D T ในตลาดรายย่อย แต่เกิดมาเพื่อเป็น Stablecoin สำหรับระบบการเงินสมัยใหม่ ที่เชื่อม TradFi DeFi และการชำระเงินข้ามประเทศเข้าด้วยกัน และนี่คือเหตุผลที่ตอนต่อไป เราต้องไปดูว่าการเลือกใช้ Wormhole และมาตรฐาน N T T มีความสำคัญอย่างไร และทำไม Ripple ถึงไม่เลือกใช้สะพานข้ามเชนแบบทั่วไป ไปต่อกันในตอนที่ สอง ครับ
ตอนที่ สอง ทำไม Ripple เลือก Wormhole และ Native Token Transfer หรือ N T T เมื่อเข้าใจแล้วว่า RLUSD ถูกออกแบบมาเพื่อเป็น Stablecoin ระดับสถาบัน คำถามถัดมาที่สำคัญไม่แพ้กันคือ Ripple จะพา RLUSD ข้ามบล็อกเชนอย่างไร โดยไม่ทำลายความน่าเชื่อถือด้านการกำกับดูแล คำตอบของ Ripple คือ Wormhole และมาตรฐาน Native Token Transfer หรือ N T T ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจปัญหาของการโอนข้ามเชนในโลกคริปโตก่อนครับ ในอดีต Bridge หรือสะพานข้ามเชน มักจะเป็นจุดอ่อนด้านความปลอดภัยของระบบ ไม่ว่าจะเป็นกรณีถูกแฮ็ก การล็อกสินทรัพย์ไว้ใน Smart Contract หรือการออกเหรียญ Wrap U S D ที่ไม่สามารถตรวจสอบความเสี่ยงได้ทั้งหมด สำหรับ Stablecoin ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแล ปัญหาเหล่านี้ยอมรับไม่ได้ Ripple ไม่สามารถเสี่ยงให้ RLUSD กลายเป็นเหรียญที่มีโครงสร้างไม่ชัดเจน หรือถูกตั้งคำถามจากหน่วยงานกำกับดูแลว่า เหรียญถูกล็อกอยู่ที่ไหน ใครควบคุม และใครรับผิดชอบเมื่อเกิดปัญหา ตรงนี้เองที่ N T T เข้ามามีบทบาทสำคัญ
N T T แตกต่างจาก Bridge แบบเดิมอย่างชัดเจน เพราะมันไม่ได้ล็อกเหรียญแล้วสร้างเหรียญใหม่ แต่ใช้แนวคิดว่า เหรียญเดียวกันเคลื่อนย้ายข้ามเครือข่ายได้โดยยังคงสถานะ Native พูดง่ายๆ คือ RLUSD บน Ethereum แอล สอง ยังคงเป็น RLUSD ที่ออกโดย Ripple ไม่ใช่ Wrapped RLUSD ที่แยกสถานะออกไปอีกชั้นหนึ่ง สิ่งนี้สำคัญมากในมุมของกฎระเบียบ เพราะผู้ออกเหรียญยังสามารถ ควบคุมการออกและการทำลายเหรียญ ติดตามปริมาณอุปทานทั้งหมด บังคับใช้เงื่อนไขด้าน compliance ได้เหมือนเดิม และนี่คือเหตุผลที่ Ripple เลือก Wormhole Wormhole ไม่ได้เป็นแค่ bridge แต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานการสื่อสารข้ามเชน ที่ถูกใช้งานโดยโปรโตคอลระดับสถาบันจำนวนมาก และรองรับแนวคิด Multichain ในระยะยาว ที่สำคัญคือ Wormhole สามารถทำงานร่วมกับทั้ง Ethereum Layer สอง และ XRP Ledger ได้ โดยไม่ทำให้เกิดเงาด้านกฎหมายเพิ่มขึ้น สำหรับ Ripple การเลือก Wormhole ไม่ใช่การเลือกเทคโนโลยีที่เร็วที่สุด แต่เป็นการเลือกเทคโนโลยีที่หน่วยงานกำกับดูแลสามารถอธิบายได้ อีกประเด็นหนึ่งที่มักถูกมองข้ามคือ การควบคุมสิทธิ์ของผู้ออกเหรียญ ด้วย N T T Ripple ยังสามารถกำหนดได้ว่า RLUSD จะเปิดใช้งานบนเชนใด เชนใดต้องได้รับการอนุมัติก่อน และเชนใดถูกปิดการใช้งานได้ทันทีหากมีความเสี่ยง นี่คือแนวคิดแบบโลกการเงินดั้งเดิม แต่ถูกนำมาใช้ในโครงสร้างบล็อกเชน ผลลัพธ์คือ RLUSD กลายเป็น Stablecoin ที่ไม่เพียงข้ามเชนได้ แต่ยังรักษาสถานะ Trust Regulated เอาไว้ได้พร้อมกัน และเมื่อ RLUSD พร้อมใช้งานบน Ethereum แอล สอง สิ่งที่ตามมาไม่ใช่แค่ Stablecoin อีกหนึ่งเหรียญ แต่เป็นการเปิดประตูให้กับ XRP และระบบนิเวศของ Ripple ทั้งชุด ซึ่งในตอนต่อไป เราจะไปดูว่าการเกิดขึ้นของ RLUSD บน แอล สอง ส่งผลต่อ XRP และ DeFi อย่างไร และทำไมหลายคนเริ่มมองว่า นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของ Ripple ในสนาม Ethereum ไปต่อกันในตอนที่ สาม ครับ
ตอนที่ สาม RLUSD บน Ethereum Layer สอง เปลี่ยนเกม DeFi และ XRP อย่างไร เมื่อ RLUSD สามารถข้ามเชนไปสู่ Ethereum Layer สอง ได้อย่างถูกต้องตามกฎระเบียบ คำถามสำคัญถัดมาคือ สิ่งนี้จะเปลี่ยนภูมิทัศน์ของ DeFi และบทบาทของ XRP อย่างไร
คำตอบคือ มันไม่ใช่แค่การเพิ่ม Stablecoin อีกหนึ่งเหรียญในระบบ แต่เป็นการเชื่อมโลกของ Ripple เข้ากับศูนย์กลาง DeFi โลก ในอดีต ระบบนิเวศของ Ripple และ XRP Ledger ถูกมองว่าแข็งแกร่งด้านการชำระเงิน แต่มีข้อจำกัดด้าน DeFi เมื่อเทียบกับ Ethereum ในขณะเดียวกัน โลก DeFi บน Ethereum ก็มีสภาพคล่องสูง แต่ขาด Stablecoin ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลอย่างแท้จริงในระดับสหรัฐ RLUSD เข้ามาเติมช่องว่างตรงนี้พอดี เมื่อ RLUSD เปิดใช้งานบน Optimism, Base, Ink และ Unichain มันสามารถถูกนำไปใช้ในโปรโตคอล DeFi หลักได้ทันที ไม่ว่าจะเป็น DEX สำหรับการ Swap Lending Protocol สำหรับการปล่อยกู้ Liquidity Pool สำหรับนักลงทุนสถาบัน หรือระบบชำระเงิน บี ทู บี บนเชน สิ่งสำคัญคือ RLUSD ไม่ได้มาเพียงลำพัง การเชื่อมต่อผ่าน Wormhole เปิดทางให้ Wrapped XRP หรือ ดับเบิลยู XRP สามารถเคลื่อนย้ายไปยัง Layer สอง เหล่านี้ได้เช่นกัน และนี่คือจุดที่เกมเริ่มเปลี่ยน XRP ซึ่งเดิมถูกใช้งานหลักบน XRPL สามารถกลายเป็นสินทรัพย์สภาพคล่องในโลก DeFi ได้อย่างเต็มตัว ผู้ถือ XRP สามารถนำ XRP ไปจับคู่กับ RLUSD ใน Liquidity Pool ใช้เป็นหลักประกันในแพลตฟอร์ม Lending หรือใช้เป็นคู่เทรดกับสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นบน แอล สอง ในเชิงยุทธวิธี Ripple กำลังทำให้ XRP ไม่ใช่แค่เหรียญเพื่อการโอนเงิน แต่เป็นสินทรัพย์ทางการเงินแบบครบวงจร อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ Ethereum Layer สอง เป็นพื้นที่ที่ต้นทุนธุรกรรมต่ำ และรองรับผู้ใช้งานจำนวนมาก นั่นหมายความว่า RLUSD และ XRP สามารถเข้าถึง ผู้ใช้งานรายย่อย โปรโตคอล DeFi หน้าใหม่ และนักพัฒนาเว็บ สาม โดยไม่ต้องแบกรับค่าธรรมเนียมสูงแบบ Ethereum Mainnet ในมุมของนักลงทุนสถาบัน สิ่งนี้สำคัญมาก เพราะพวกเขาสามารถใช้ Stablecoin ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลทำธุรกรรม DeFi โดยลดความเสี่ยงด้านกฎหมายและ Compliance นี่คือสิ่งที่ ยู เอส ดี ที และ Stablecoin นอกระบบกำกับไม่สามารถตอบโจทย์ได้เต็มที่ เมื่อมองในภาพใหญ่ Ripple กำลังสร้างสะพานเชื่อม สาม โลกเข้าด้วยกัน หนึ่ง. โลกการเงินดั้งเดิมที่ต้องการความโปร่งใสและกฎระเบียบ สอง. โลกบล็อกเชนของ Ripple และ XRP Ledger ที่แข็งแกร่งด้านการชำระเงิน สาม. โลก DeFi บน Ethereum Layer สอง ที่มีสภาพคล่องและนวัตกรรมสูง RLUSD คือจุดศูนย์กลางของสะพานนี้ และเมื่อ Stablecoin ที่เชื่อถือได้ สามารถทำงานร่วมกับ DeFi ได้จริง มันอาจเปลี่ยนภาพจำของ DeFi จากระบบทดลองไปสู่โครงสร้างพื้นฐานทางการเงินโลก ในตอนถัดไปเราจะไปดูมุมมองตลาดและการแข่งขัน ว่า RLUSD ต้องเผชิญกับใครบ้าง และการบุก Ethereum Layer สอง ครั้งนี้ จะท้าทาย Stablecoin เจ้าใหญ่อย่าง U S D T และ U S D C อย่างไร ไปต่อกันในตอนที่ สี่ ครับ
ตอนที่ สี่ ศึก Stablecoin บน Ethereum Layer ทู RLUSD ปะทะ U S D T และ U S D C เมื่อ RLUSD ก้าวเข้าสู่สนาม Ethereum Layer ทู สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือ การต้องเผชิญหน้ากับเจ้าตลาด Stablecoin อย่างเต็มรูปแบบ สนามนี้ไม่ใช่พื้นที่ว่าง แต่เป็นพื้นที่ที่มีผู้เล่นรายใหญ่ครองอยู่แล้ว โดยเฉพาะ U S D T ของ Tether และ U S D C ของ Circle คำถามคือ RLUSD มีอะไรแตกต่าง และเหตุใดตลาดจึงจับมันอย่างจริงจัง เริ่มจากภาพรวมตลาดก่อน บน Ethereum และ Layer ทู U S D T และ U S D C คือเสาหลักของสภาพคล่อง ถูกใช้งานในแทบทุกโปรโตคอล DeFi ตั้งแต่ DEX Lending Derivatives ไปจนถึง Yield Farming อย่างไรก็ตาม Stablecoin ทั้งสองมีจุดแข็งและจุดเปราะที่ต่างกัน U S D T แข็งแกร่งด้านสภาพคล่องและการยอมรับระดับโลก แต่ยังถูกตั้งคำถามต่อเนื่องเรื่องความโปร่งใสของทุนสำรอง และระดับการกำกับดูแลในเชิงสถาบัน U S D C โปร่งใสกว่า อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายสหรัฐ แต่ก็เผชิญความเสี่ยงจากการพึ่งพาระบบการเงินดั้งเดิม อย่างที่เคยเห็นจากเหตุการณ์ธนาคารล้มในอดีต ตรงจุดนี้เอง RLUSD เข้ามาด้วยจุดยืนที่ชัดเจนมาก Ripple วางตำแหน่ง RLUSD เป็น Stablecoin ภายใต้การกำกับดูแลโดยตรง โดยมุ่งไปที่การใช้งานระดับสถาบัน ไม่ใช่แค่การหมุนสภาพคล่องในโลกคริปโตเท่านั้น สิ่งที่ทำให้ RLUSD แตกต่างคือ มันถูกออกแบบมาเพื่อ compliance first ตั้งแต่โครงสร้างการออกเหรียญ การดูแลทุนสำรอง ไปจนถึงการเชื่อมต่อข้ามเชน ทุกขั้นตอนถูกวางกรอบให้สอดคล้องกับกฎระเบียบ บน Ethereum Layer ทู สิ่งนี้มีความหมายมาก เพราะ แอล ทู อย่าง Optimism และ Base กำลังกลายเป็นพื้นที่ที่สถาบันการเงิน เริ่มเข้ามาทดลองใช้งาน DeFi อย่างจริงจัง Stablecoin ที่ ตรวจสอบได้ เชื่อมต่อกับระบบกฎหมาย และมีผู้บริการระดับโลกอย่าง Ripple หนุนหลัง ย่อมตอบโจทย์ Stablecoin ที่เน้นเพียงสภาพคล่อง อีกประเด็นหนึ่งคือ ภาพลักษณ์ของผู้ออกเหรียญ Tether และ Circle เป็นบริษัทคริปโตเป็นหลัก ในขณะที่ Ripple มีบทบาทในระบบการเงินโลกมานาน ทำงานร่วมกับธนาคาร สถาบันการชำระเงิน และหน่วยงานกำกับดูแลในหลายประเทศ นี่ทำให้ RLUSD มีเครดิตเชิงสถาบันตั้งแต่วันแรก แต่การแข่งขันไม่ได้ง่าย U S D T และ U S D C มี Network Effect มหาศาล ผู้ใช้และโปรโตคอลจำนวนมากผูกกับพวกเขาอยู่แล้ว ดังนั้นกลยุทธ์ของ Ripple ไม่ใช่การแย่งตลาดรายย่อยทันที แต่เป็นการเจาะตลาดเฉพาะทาง เช่น การชำระเงินข้ามพรมแดนบนเชน DeFi สำหรับสถาบัน การออกโทเค็นสินทรัพย์จริง และโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินใหม่ หาก RLUSD กลายเป็น Stablecoin มาตรฐานสำหรับการใช้งานที่ต้องการ Compliance สูง มันไม่จำเป็นต้องแซง U S D T แต่สามารถครองพื้นที่ของตัวเองได้อย่างแข็งแรง ในอีกมุมหนึ่ง การแข่งขันนี้อาจไม่ใช่ศึกแบบแพ้ชนะทันที แต่เป็นการแบ่งบทบาทของ Stablecoin ในอนาคต U S D T อาจยังเป็นสภาพคล่องหลักของตลาดโลก U S D C อาจเป็นสะพานเชื่อมสถาบันการเงินดั้งเดิม และ RLUSD อาจกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินแบบกำกับดูแลบนบล็อกเชน หากเป็นเช่นนั้น ตลาด Stablecoin จะไม่ได้แย่งกันด้วยราคา แต่แย่งกันด้วยความน่าเชื่อถือ ในตอนถัดไปเราจะไปดูผลกระทบระยะยาว ทั้งต่อ Ripple XRP และภาพรวมตลาดคริปโตโลก ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่หรือไม่ ไปต่อกันในตอนที่ ห้า ครับ
ตอนที่ ห้า ผลกระทบระยะยาวต่อ Ripple XRP และโครงสร้างตลาดคริปโตโลก เมื่อมองให้ลึกกว่าข่าวการเปิดตัว การนำ RLUSD บุก Ethereum Layer สอง ไม่ใช่แค่การเพิ่มเครือข่ายใหม่ แต่คือการวางหมากระยะยาวของ Ripple และหมากนี้อาจเปลี่ยนตำแหน่งของ Ripple จากบริษัทคริปโตรายหนึ่ง ไปสู่โครงสร้างพื้นฐานการเงินระดับโลก เริ่มจากผลกระทบต่อ Ripple ในฐานะองค์กร ที่ผ่านมา Ripple ถูกมองผ่านเลนส์ของคดีความ และบทบาทของ XRP ในระบบโอนเงิน แต่การผลักดัน RLUSD ชี้ชัดว่า Ripple กำลังขยับจากบริษัทที่มีเหรียญไปสู่บริษัทที่มีระบบ RLUSD ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเก็งกำไร แต่เป็นแกนกลางของการใช้งานจริง ในระบบการเงินดิจิทัลที่ต้องการความเชื่อถือสูง หาก RLUSD ได้รับการอนุมัติเต็มรูปแบบ และใช้งานบน แอล ทู ชั้นนำอย่าง Optimism และ Base Ripple จะกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่บริษัท ที่มี Stablecoin ภายใต้การกำกับดูแล เชื่อมต่อได้ทั้ง XRPL และ Ethereum Ecosystem นี่คือความได้เปรียบเชิงโครงสร้างที่คู่แข่งจำนวนมากไม่มี ต่อมาคือผลกระทบต่อ XRP แม้ RLUSD จะเป็น Stablecoin แต่ไม่ได้แย่งบทบาทของ XRP ตรงกันข้าม มันอาจช่วยปลดล็อกการใช้งานของ XRP มากขึ้น การเปิดทางให้มี Wrap XRP บน Ethereum แอล ทู ทำให้ XRP ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ XRPL อีกต่อไป XRP สามารถเข้าไปอยู่ใน DeFi ถูกใช้เป็น Collateral เข้าคู่สภาพคู่กับ RLUSD และเชื่อมกับโปรโตคอลการเงินสมัยใหม่ โดยไม่ต้องเสียจุดแข็งด้านความเร็วและต้นทุนต่ำ ในเชิงยุทธศาสตร์ RLUSD ทำหน้าที่เป็นเสถียรภาพ ขณะที่ XRP ทำหน้าที่เป็นตัวขับเคลื่อนสภาพคล่อง สองสินทรัพย์นี้จึงเสริมกันมากกว่าทับกัน ถัดมาคือผลกระทบต่อตลาด Stablecoin โลก การมาของ RLUSD อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่ Stablecoin ถูกแบ่งตามระดับการกำกับดูแล ในอนาคต ตลาดอาจไม่ได้ถามว่า Stablecoin ไหนใหญ่ที่สุด แต่ถามว่า Stablecoin ไหนเหมาะกับงานประเภทใด เช่น Stablecoin สำหรับ DeFi รายย่อย Stablecoin สำหรับสถาบัน Stablecoin สำหรับการค้าข้ามพรมแดน Stablecoin สำหรับตลาดทุนดิจิทัล RLUSD ถูกวางตำแหน่งอย่างชัดเจนในกลุ่มที่ต้องการ Compliance สูง และเชื่อมต่อกับกฎหมายโดยตรง นี่อาจกดดันผู้เล่นรายอื่น ให้ต้องยกระดับมาตรฐาน ทั้งด้านความโปร่งใส และการทำงานร่วมกับหน่วยงานกำกับดูแล ในภาพใหญ่กว่านั้น คือผลกระทบต่อโครงสร้างตลาดคริปโตโลก หาก Stablecoin ภายใต้การกำกับดูแล เริ่มครองพื้นที่บน Ethereum แอล ทู จะทำให้สถาบันการเงินเข้ามาใช้งานบล็อกเชนได้ง่ายขึ้น DeFi อาจไม่ใช่พื้นที่ทดลองอีกต่อไป แต่กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานการเงินคู่ขนาน และหากวันหนึ่ง การชำระเงิน การกู้ยืม การออกสินทรัพย์ และการบริหารสภาพคล่อง สามารถทำได้บนเชน โดยอยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย ตลาดคริปโตจะไม่ใช่ตลาดชายขอบอีกต่อไป การเคลื่อนไหวของ Ripple ครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่ข่าวเทคโนโลยี แต่คือสัญญาณของการเปลี่ยนผ่าน จากโลกคริปโตที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมอย่างเดียว ไปสู่โลกที่นวัตกรรม กฎหมาย และสถาบันเริ่มเดินไปพร้อมกัน และนั่นคือเหตุผลที่ตลาดจับตา RLUSD อย่างใกล้ชิด ในตอนสุดท้าย เราจะสรุปภาพทั้งหมด และประเมินว่าการขยายสู่ Ethereum แอล ทู จะเป็นก้าวสำคัญ หรือจุดชี้ชะตาของ Ripple ไปต่อกันครับ
ตอนที่ หก บทสรุปเชิงกลยุทธ์ RLUSD คือหมากสู่อนาคต หรือจุดชี้ชะตา Ripple เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดของการเคลื่อนไหวครั้งนี้ สิ่งที่ชัดเจนคือ Ripple ไม่ได้กำลังทดลองตลาด แต่กำลังวางโครงสร้างระยะยาวอย่างเป็นระบบ การนำ RLUSD บุก Ethereum Layer ทู ไม่ใช่การตามกระแส Multichain แต่คือการเลือกสนามที่เหมาะกับทุนสถาบัน Optimism, Base, Ink และ Unichain ล้วนเป็นเครือข่ายที่ มีโครงสร้างรองรับสเกลระดับสถาบัน เชื่อมต่อกับระบบ Ethereum โดยตรง และมีทิศทางสอดคล้องกับกฎระเบียบในอนาคต นี่คือจุดที่แตกต่างจาก Stablecoin รุ่นก่อน ที่มักเริ่มจากตลาด retail แล้วค่อยพยายามขยับไปหาสถาบันภายหลัง Ripple เลือกเดินกลับทาง เริ่มจาก Compliance แล้วค่อยขยายการใช้งาน ในเชิงกลยุทธ์ RLUSD ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่าง สาม โลก โลกที่ หนึ่ง คือโลกการเงินดั้งเดิม ที่ต้องการความชัดเจนด้านกฎหมาย ความโปร่งใส และการกำกับดูแล โลกที่ สอง คือโลกคริปโตดั้งเดิม ที่ต้องการสภาพคล่อง ความเร็ว และการทำงาน cross chain และโลกที่ สาม คือโลก DeFi ยุคใหม่ ที่กำลังรอสินทรัพย์ที่สถาบันกล้าใช้จริง ถ้า RLUSD ทำได้สำเร็จ Ripple จะไม่ได้เป็นแค่บริษัทที่มีเหรียญ XRP แต่จะกลายเป็นผู้บริหารโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินดิจิทัล อย่างไรก็ตาม ความเสี่ยงก็ยังคงมีอยู่ การได้รับอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแล เช่น เอ็น วาย ดี เอฟ เอส คือด่านสำคัญที่สุด หากการกำกับดูแลล่าช้า หรือเงื่อนไขเข้มงวดเกินไป ความเร็วในการขยายตัวอาจชะลอลง นอกจากนี้ การแข่งขันในตลาด Stablecoin กำลังเข้าสู่ช่วงรุนแรง ผู้เล่นรายใหญ่ทั้งจากฝั่งคริปโต และฝั่งการเงินดั้งเดิม ต่างก็ต้องการครองตำแหน่ง Stablecoin มาตรฐานของสถาบัน คำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่ว่า RLUSD จะเติบโตหรือไม่ แต่คือ RLUSD จะเติบโตได้เร็วพอ ก่อนที่กติกาโลกการเงินจะถูกเขียนเสร็จหรือเปล่า สำหรับ XRP ความสำเร็จของ RLUSD อาจเป็นแรงหนุนเชิงโครงสร้างในระยะยาว ผ่านการขยาย use case และการเชื่อมต่อกับระบบ DeFi ขนาดใหญ่ แต่ก็ต้องย้ำว่าทั้งหมดนี้เป็นภาพเชิงกลยุทธ์ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือสัญญาณว่า ตลาดคริปโตกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงใหม่ ช่วงที่กฎหมาย สถาบัน และบล็อกเชน เริ่มเดินเข้าหากันอย่างจริงจัง และ Ripple กำลังพยายามยืนอยู่ตรงจุดตัดนั้น ท้ายที่สุด RLUSD บน Ethereum Layer สอง อาจกลายเป็นต้นแบบของ Stablecoin รุ่นถัดไป หรืออาจเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดของ Ripple คำตอบจะไม่ได้อยู่ที่คำแถลง แต่อยู่ที่การยอมรับจริงของตลาด และท่าทีของหน่วยงานกำกับดูแลในปีถัดจากนี้ และนี่คือประเด็นสำคัญที่นักลงทุนและผู้ติดตามตลาดคริปโตไม่ควรมองข้าม ย้ำอีกครั้ง เนื้อหาทั้งหมดนี้เป็นการวิเคราะห์เชิงข้อมูล ไม่ชักชวนลงทุน ผู้ฟังควรใช้วิจารณญาณของตนเองเสมอ
และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ เมื่อ Ripple นำ RLUSD Stablecoin ภายใต้การกำกับดูแล บุกสู่ Ethereum Layer สอง อย่างเป็นทางการ นี่ไม่ใช่เพียงการขยายเครือข่าย แต่คือการวางหมากเชิงกลยุทธ์ เพื่อเชื่อมโลกการเงินดั้งเดิม โลกคริปโต และโลก DeFi เข้าด้วยกัน RLUSD อาจกลายเป็นต้นแบบของ Stablecoin รุ่นใหม่ ที่สถาบันกล้าใช้งาน และหน่วยงานกำกับดูแลยอมรับ ขณะเดียวกันก็เป็นบททดสอบสำคัญของ Ripple ว่าจะสามารถรักษาสมดุลระหว่างนวัตกรรม กับกติกาโลกการเงินได้หรือไม่ ตลาดคริปโตในระยะถัดไปจะไม่ได้แข่งขันกันแค่เรื่องเทคโนโลยี แต่คือการแข่งขันด้านความน่าเชื่อถือและ compliance และนี่คือเหตุผลที่ข่าวนี้ควรถูกจับตาอย่างใกล้ชิด สำหรับวันนี้ผม Tony จากรายการ Crypto To The Moon ขอจบการวิเคราะห์ไว้เพียงเท่านี้ เนื้อหาทั้งหมดเป็นการให้ข้อมูลและวิเคราะห์ตามข้อเท็จจริง ไม่ชักชวนลงทุน ผู้ฟังควรใช้วิจารณญาณของตนเองทุกครั้ง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Tony จากช่อง Crypto To The Moon ด้วยนะครับ